ซีรี่ 700นะครับ
ครับ
เครื่อง E13C
ครับ
อ๋อ เป็นหัวแคทซีมา
ครับ ประมาณสัก45 วันถึง60 วัน อันนี้กันชนชุบมาจากญี่ปุ่น
ก็ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับ
อันนี้
กระบะความยาวเท่าไหร่พี่8
ยาว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันนะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่อู่ช่างยุทธหนองโพนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิว S700 คันนี้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ของตกแต่งมีอะไรบ้างสำหรับวันนี้ผมก็ได้อยู่กับพี่ยุทธหนองโพเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ครับ ครับ
โอ้โหโอเคครับพี่ยุทธครับ คันนี้เป็นรถ ฮีโน่ซีรี่
ครับ
700นะครับ เครื่อง E13C
ครับ
ตัวนี้พี่ยุทธตกแต่งอะไรไปบ้าง
ลูกค้ามีแต่หัวซีมา
อ๋อ เป็นหัวแคทซีมานะครับแล้วก็
ครับ แล้วก็อันนี้มาขึ้นกระบะ
มาขึ้นกระบะ
ขึ้นกระบะแล้วเราก็ตกแต่งหัวอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม
ทำสี
แล้วใช้เวลาระยะเวลาในการต่อกี่วันพี่
ก็ประมาณสัก45 วันถึง60 วัน
45 วัน60ถึง60 วันนะครับ เป็นงานละเอียดคุณภาพระดับประเทศเลยนะครับ โอ้โห
ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
<laughs> ถึงต้องถึงนะพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ยุทธพามาดูด้านหน้าเลยละกันนะครับ
ครับ
วันนี้ก็แดดร้อนนิดนึงนะครับพี่ยุทธให้เกียรติมากนะครับ เป็นคลิปแรก EP แรกเลยนะครับ ที่ได้เจอช่างยุทธอ่ะพี่ยุทธเริ่มของตกแต่งด้านหน้าเลย เรามาเสริมเติมแต่งอะไรยังไงบ้างนะครับ
อันนี้กันชนตัวนี้มันชุบมาจากนอกแล้ว
อ๋อ
นี่เราก็มาต่อยื่น อันนี้กันชนชุบมาจากญี่ปุ่น
กันชนมาจากญี่ปุ่น
ใช่ใช่แล้วเราก็มาต่อยื่น
โอ้โห และเราก็มาต่อยื่นย้ำหมุดเองทำที่นี่หมดเลยใช่ไหมพี่
ครับของญี่ปุ่นนี่เขาจะมีมาที่ส่วนมากเขาก็จะมีหน้าจังมาเนี่ยแก้มมา
ครับ
ที่มาติดรถนะ
อ๋อ
ไอ้พวกนี้เราก็มาเสริมเอา พวกเนี้ย
สวยงามมากนะครับ เสริมเอานะครับ
ใช่
ราวไฟด้านบนเนี่ยของพี่ยุทธเสริมให้ลูกค้าเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้เราทำแต่งแบบสไตล์ยุโรป
แต่งสไตล์ยุโรป
ครับ
อันนี้คือเป็นลูกค้า fix มาหรือว่า
ให้ผมแต่งให้เขาเอง
อ๋อเป็นสไตล์ของพี่ยุทธเองเลย
ครับ ครับ
สโลแกนของพี่ยุทธก็ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับ
อันนี้ จากญี่ปุ่นมาเนี่ยเขาจะเป็นเหล็กใช่ไหม ฝากระจกเนี่ยผมก็ดัดเป็นเหล็กให้หมดเลย
เป็นเลสให้หมดเลย เป็นงานของช่างยุทธโดยตรงเลย
มัน ครับ
โอ้โห ถือว่าสวยงามจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็น S700 เครื่อง E13C
ครับ
กระบะความยาวเท่าไหร่พี่
คันนี้ยาว8
8
เมตร 80
โอ้8 เมตรเกือบจะ9
ใช่
เมตรอย่างที่พี่บอกเลยนะ
ใช่ก็ปล่อยหมดทัสซีเลยครับ
โอ้ปล่อยหมดเลย ความสูงของกระบะแล้วพี่
2 เมตร 50
2 เมตร 50
แต่มันดูแบบทรงมันเตี้ยๆเพราะว่ามันเป็นแท่นถุงลม
อ๋อ
มันเป็นแท่นเตี้ย
เป็นแท่นถุงลม
ครับ
เป็นเขาเรียกอะไรนะ ทรงหมอบใช่ไหม
ครับครับ
ทรงหมอบ โอ้โห ถือว่าสวยงามเลยจริงๆ
แต่จริงๆนะตอนวิ่งปุ๊บเนี่ยถุงลมมันจะทำงานมันยกขึ้นเอง
มันนิ่มไหมพี่ ระบบถุงลม
นิ่มนิ่มนิ่ม
บางคนก็เข้าใจไปว่าถ้าใส่ถุงลมแล้วถ้าบรรทุกหนักมันจะเป็นยังไง แบบไหน
ถามว่ามันก็วิ่งได้นะ วิ่งได้แต่ถ้าเราไม่
นุ่มเลยใช่ไหม
ได้ใส่แบบมากเกินไปอ่ะ
แบบไม่ได้เบรกเนาะ
ใช่ครับเราไม่ได้เกิน
ถ้าใส่ตาม มาตรฐานเขาให้ใส่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นรถญี่ปุ่นนะครับของตกแต่งส่วนมากมาจากญี่ปุ่นนะท่านผู้ชมนะโอ้โหลายกระบะทุกอย่างเนี่ยของพี่ยุทธออกแบบให้ลูกค้าหมดเลย
ครับใช่
ตัวนี้เป็นกระบะมีเนียมหรือว่าเป็นกระบะ
พรีเมียมเต็มใบ
มีเนียมเต็มใบเลย
ครับ
โอ้โหสวยงามเลยทีเดียวนะครับ หลักๆเลยนะครับถ้าเป็นของพี่ยุทธเลย งานพี่ยุทธจะเป็นงานสร้างเองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหตั้งแต่ เลี่ยมมีเนียมครอบแคปครอบประตูพวกเนี้ยที่เรากรีดลายกรีดปลา ลายใหม่ๆเงี้ยก็พี่ยุทธคิดค้นขึ้นเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับครับผม
มาทำมาราชบุรีอู่เยอะมากอ่ะ
เยอะจริงๆครับ
ใช่ช่างราชบุรีเยอะ
ส่วนระบบเบรกคันนี้เป็นระบบแห้งหรือน้ำพี่
มืออันนี้ เบรกแห้งเบรกแห้งแล้วเขาไปเสริมหม้อลมมา
อ๋อเป็นเบรกแห้ง
นี่ มีช่างกุ้ง
ของช่างกุ้งบางแพ
ครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นเรียงมา4 ถัง
ไปเรียงมาสี่ถังเรียงใหม่เลย
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห ถือว่าสวยงามจริงๆนะครับโอ้โห
นี่ท่อเธอก็เดินมาจากช่างติ๊กหมด
ส่วนใหญ่เลยที่อู่ของพี่ยุทธเนี่ยมันจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือว่ารถเบิกศูนย์พี่ที่มาต่อทั้งสองเลยใช่ไหม
มันก็มีทั้งสองครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นรถบ้านเราซะมากกว่ารถป้ายแดงป้ายแดง
อ๋อเป็นรถป้ายแดงรถเบิกห้างก็
ใช่ใช่
เหมือน FC 9J คันนี้
ครับ
ตัวนี้รอขึ้นกระบะ
ตอนนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนี่เรารอทำสีกับขึ้นข้าง
อ๋อ อ๋อครับผมโอ้โห สวยงามมากนะครับแต่ละคัน วันนี้ก็พี่ยุทธค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็ทำงานเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์แล้วก็เป็นวันเข้าพรรษาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ว่า
แต่อู่ไม่ได้หยุด
อ๋อแต่อู่ไม่ได้หยุดอ๋อ
เพราะวันอาทิตย์ผมก็ไม่ได้หยุดนะครับ
ที่อื่นอ๋อวันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดใช่ไหมพี่
ครับ
ผมเข้าใจว่าวันอาทิตย์เนี่ยพี่หยุดพี่ปิดร้านด้วยซ้ำนะ
อ๋อ
ที่ผม
ไม่ได้หยุด
มาหาวันเสาร์
มันก็มีถ้าเราจะหยุดเราก็แจ้งล่วงหน้า
ครับ
ครับ
โอ้โห
ไม่งั้นมัน งานเราส่งลูกค้าไม่ทัน
เพราะว่ารถมันเยอะจริงๆเนาะพี่เนาะ
ลูกค้าเขาก็อยากได้รถนะ
ครับใช่ใช่โอ้โห
เขาออกมาแล้วเขาอยากได้ไปวิ่งอ่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขอสอบถามนอกเรื่องจากS700 นิดนึงนะครับ ก่อนที่พี่ยุทธจะมาเปิดอู่เองเนี่ยทำเองเนี่ยพี่ยุทธทำงานที่ไหนพี่ยุทธทำอาชีพอะไร
อ๋อจริงเริ่มแรกอะผมก่อนที่จะทำอู่อะนะ
ครับ
ก็เหมือน วัยรุ่นทั่วไปแหล้วครับเข้าโรงงานแล้วก็เป็นช่างกลึง
อืม
แล้วก็มาอยู่กับอู่ช่างดอนที่เป็นลุงอะ
อ๋
ได้ไป เราก็ไปหัดทำก็อยู่กับลุงจริงๆแล้วอยู่กับลุงดอนมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว
ครับ
เราก็ทำตั้งแต่สมัยเราเป็นนักเรียนเราก็เลิกเรียนมาเราก็ช่วยเขาทำเงี้ย
อ๋อ อู่ช่างดอนบ้านโป่งใช่ไหมครับ
ใช่ ครับแต่ถ้าทำแบบจริงจังจริงๆอ่ะจริงจังจริงๆน่าจะอยู่อายุประมาณสัก27
อือฮึ
28แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่กับลุงประมาณ10 กว่าปีได้
แล้วก็ปลีกตัวออกมาเปิดอู่เองทำเอง
ครับ ครับ
โอ้โหฝีมือนี่โอ้โห ระดับประเทศเลยนะผม
มันก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆ อ๋อ
บางทีไอ้งานพวกนี้มัน บางทีมันเราเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ มันเรียนรู้ไม่หมดมันต้องเรียนรู้กับลูกค้าด้วย
อืม
บางทีลูกค้าเขาต้องการแบบนู้นแบบนี้เขาใช้แบบนู้นแบบนี้เราก็ต้องฟังเขาอะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะเราไม่ได้คนใช้เขาเราสร้างให้อย่างเดียว
ครับ อืม ใช่ใช่ครับพี่
อืม
ก็หลักๆเลยนะครับพี่ที่อู่พี่ยุทธเนี่ยจะต่อรถเป็นส่วนใหญ่เลยจะเป็นรถข้อเกษตรใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าข้อเกษตรเนี่ยจะเยอะมากจะเป็นพวกด่วนผักด่วนผลไม้เนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ
หนักๆก็เดี๋ยวนี้
แล้วก็ที่เห็น 2024 นี้เลยจะเป็น
อืม
ยัดคานใช่ไหมมา6ล้อแล้วยัด8ใช่ไหมพี่
อืม ยัดคานนี่ยัดคานต้องบอกว่ามันผมไม่ได้ยัดเองผมส่งไป อู่ราชบุรีนะมันมีหลายอู่
อ๋อ
อู่ช่างกุ้งอู่ช่างน้อยอู่ช่างหมาย
อ๋อ
อืม แล้วแต่ลูกค้า
อย่างระบบเบรกอย่างเงี้ยพี่ก็ไปส่งหลายๆอู่
ใช่ อู่ช่างเล็กมั่งอู่ช่างกุ้งมั่งเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วแต่ลูกค้าเขาจะชอบอู่ไหนแค่นั้นเอง
อ่ะผมเห็น ผ่านเฟซนะแต่ว่านานแล้วแหละ
อืม
เห็นพี่ยุทธบอกว่าโพสต์บอกว่าไอ้ทำสไลด์คันแรกผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะสไลด์คันแรกใช่8ล้อคันนั้นไหมพี่
รถสไลด์อะเหรอ
ใช่ที่เห็นโพสต์แต่นานแล้วแหละ
ไอ้สไลด์นะตอนนั้นที่ทำอ่ะมันไม่ได้ต่อ เราแค่ตกแต่งให้เขาเฉยๆก็เหมือนคันนี้อะไรเนี่ยคันนี้ก็มาตกแต่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อคันนี้ก็มาตกแต่ง
เราไม่ได้ต่อใช่
เขาทำถาดมาแล้ว
ครับ ทำผ่านมาแล้วเราแค่มาตกแต่งให้เขาแต่พูดถึงรถสไลด์มันก็มาแต่งเยอะมันก็มา
อ๋อ ครับผม สวยงามมากคันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ยุทธS700
ครับ
คันนี้ของเรานะครับรอส่งมอบรอลูกค้าได้เลิกได้ยามเนาะ
ครับ
นะครับโอ้โหวันนี้เป็นเกียรติมากนะครับที่พี่ยุทธยอมเสียสละนะครับตากแดดตากลมตากฝนกับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณช่างยุทธหนองโพหรือว่าพี่ยุทธนะครับมากๆเลยก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็เดี๋ยวให้พี่ยุทธไปปฏิบัติหน้าที่ต่อเพราะว่ารบกวนเวลาพี่ยุทธมากต้องขอขอบคุณพี่ยุทธครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ